สวัสดีค่ะ อยู่กับ อีแหล่ Channel เช่นเคยนะคะ กับเกมไฮโลไทยค่าย kingmidas นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะจ๊ะพกทุนน้อยๆ มาที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะอารอบนี้สกอร์มาสูงทุกคน รอบนี้กราฟออกมาสูงที่ ห้าห้าหก ค่ะ มาจากเจอเลยจากรอบแรกของเรานะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ รอบแรกก็ขอไปที่ สี่ห้าหก ก่อนเลยละกันค่ะ ใส่ไปแค่ ยี่สิบ พอทุกคนค่ะ double ไปเลยจ้ารอบนี้เราจะไม่ลงขั้นต่ำสามสิบ นะ เขาออกสูงเราตามสูงค่ะทุกคน หกมาแล้วสี่ห้ามาลูกนี่แน่หนึ่งห้าหกสวยงามจ้า
หนึ่ง ห้าหก
อารอบนี้ออกสูงไปอีกหนึ่งรอบค่ะกำไรมาสามร้อยหกสิบค่ะ มาค่ะรอบที่สองเราขอซ้ำไปที่เดิมนะคะ ทุกคนค่ะที่สี่ห้าหกนะคะ รอบนี้ขอซ้ำไปที่เดิมที่สี่ห้าหกนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ใครที่ชื่นชอบเกมไฮโลไทยนะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะ มาทุกคนรอบนี้ขอมาอีกสักรอบละกันสูงสี่มาแล้วห้าหกมาลูกโอ้โหสวยงามทุกคน
สี่ห้า
รอบนี้สี่ห้าหกเต็มเต็มเลยทุกคนค่ะกำไรมา
หก
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อ่ากำไรมาสองรอบติดๆแล้วนะจ๊ะกำไรมาสองรอบติดๆแล้วอ่ะรอบนี้นะคะรอบที่สามขอซ้ำไปที่เดิมที่สี่ห้าหกค่ะอ่ะเดี๋ยวเอ้ยที่เออแล้วก็จะเติมสามไปด้วยทุกคนค่ะเป็นสามสี่ห้าหกนะคะ มาสกอร์จะไหลสูงอยู่ไหมทุกคนกำไรขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะอุ้ยสามมาสี่ห้ามาลูกโอ้โหสามสี่หกทุกคนดีนะที่ใส่สามไปด้วยโอ้โหบวกมาสามตาติดติดกำไรสามตาติดติดรอบนี้ขึ้นมา
สาม สี่หก
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ มารอบนี้ทุกคนค่ะเราขอไปแถวล่างเลยละกันค่ะที่สอง สาม สี่ ห้านะคะรอบนี้ขอไปที่สอง สาม สี่ ห้าทุกคนกลัวว่ากราฟมันจะอ่าตัดไปต่ำนะคะอ่ะรอดูก่อนละกันนะคะรอดูรอบนี้นะคะใส่ไปเบาๆที่สี่สิบค่ะมาอ้าวต่ำจริงด้วยทุกคนค่ะหนึ่งสี่สี่ค่ะอารอบนี้ค่ะทุนไปทุกคนค่ะที่หนึ่งสี่สี่นะจ๊ะ
หนึ่ง สี่สี่
มารอบนี้เราขอไปที่ต่ำเลยละกันทุกคนที่วันจู่ขอไปเลยจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยนะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามเกมไฮโลไทยนะคะอยู่ค่าย kingmidas นะจ๊ะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ มาทุกคนขอเปิดต่ำมาสวยๆรอบนี้ตัวคูณก็มาอ่ะสองมาแล้วหนึ่งสามมาลูกโอ้โหหนึ่งสองหกทุกคน
หนึ่ง สองหก
รอบนี้หนึ่งสองหกนะคะเอี่ยวต่ำกำไรตัวคูณฉ่ำๆเลยทุกคนอ่ะรอบนี้บวกมาสองร้อยแปดสิบค่ะมารอบนี้ขอซ้ำไปที่เดิมนะคะที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะจ๊ะใครที่ชื่นชอบเกมไฮโลไทยนะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยหรือว่าจะเป็น แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้า นะจ๊ะอ่ะสามมาแล้วหนึ่งสองมาลูกโอ้โห
สาม
สามสี่สี่
สี่สี่
รอบนี้มาสามสี่สี่ทุกคนอ่ะติดลบไปสองร้อยทุกคนค่ะทุนหกร้อยเก้าสิบกำไรมาเท่านี้โคตรจะสุดเลยอ่ะรอบนี้ขอซ้ำต่ำไปที่เดิมละกันทุกคนรอบนี้ซ้ำต่ำไปที่เดิมจ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะทุกคนค่ะฝากแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะคะฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn จ้ะมารอบนี้เปิดต่ำมาสวยๆห้ามาแล้วโอ้โหสองสองห้าทุกคนค่ะก็ยังอยู่ต่ำเหมือนเดิมนะคะแต่รอบนี้ไม่ได้กำไรค่ะ
สอง สอง ห้า
มา รอบนี้ขอไปแถวล่างเลยละกันทุกคนค่ะขอไปแถวล่างเลยละกันจ้ะ มาทุกคนใส่ไปที่สอง สาม สี่ ห้านะคะแถวล่างของเรา โอ้โหตัวคูณตัวคูณเยอะมากรอบนี้ อ้าวสองสามหกทุกคนค่ะสวยงามจ้าสองสามหกค่ะรอบนี้ออกสองสามหกไม่ได้ไม่เสียค่ะอ่ารอบนี้เราจะลงไปที่
สอง สาม หก
one two call ไปที่ต่ำเลยละกันรอบนี้ไปที่ต่ำรอบสุดท้ายเลยละกันทุกคนค่ะมาที่ one two call หนึ่ง สอง สาม สี่ไป double ไปเลยค่ะ double ไปอีกจ้ะอ่ะถ้ารอบนี้เราเสียทุกคนกำไรจะอยู่ที่พันเก้านะคะทุกคนค่ะมาทุนหกร้อยเก้าสิบวันนี้เราจะได้กำไรไหมอ่ะสี่มาแล้วหนึ่ง สามมาลูกอู้หูหนึ่ง สองสี่ทุกคนดอกนี้ตัวคูณสิบตัวคูณสี่ช่ำๆจ้าอ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุนหกร้อยเก้าสิบทุกคนกำไรขึ้นมา
หนึ่ง สอง สี่
ห้าพัน เลยนะคะบ๊ายบาย